เจ็ด เคล็ดลับการเตรียมคลอดธรรมชาติสำหรับคุณแม่มือใหม่ การคลอดธรรมชาติเป็นประสบการณ์ที่สวยงามและทรงพลัง แต่ก็อาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับคุณแม่มือใหม่ ต่อไปนี้คือ เจ็ด เคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับวันสำคัญนี้ หนึ่ง เรียนรู้เกี่ยวกับการคลอดธรรมชาติ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆของการคลอดบุตร วิธีจัดการกับความเจ็บปวด และสิ่งที่คาดหวังได้ในระหว่างการคลอด สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงและเตรียมพร้อมสำหรับการคลอด เช่น ว่ายน้ำหรือโยคะ สาม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ รับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน เพื่อให้ร่างกายของคุณมีพลังงานและสารอาหารที่จำเป็น สี่ พักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้เพียงพอในช่วงไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดบุตร ห้า ฝึกเทคนิคการผ่อนคลาย เช่น โยคะ การทำสมาธิ และการหายใจ เพื่อช่วยจัดการกับความเจ็บปวดระหว่างการคลอด หก เตรียมตัวสำหรับการให้นมบุตร หากคุณวางแผนที่จะให้นมบุตร ให้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการให้นมบุตร และวิธีจัดการกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น เจ็ด ขอการสนับสนุน ได้แก่ ครอบครัวและเพื่อนๆ ที่จะให้กำลังใจและช่วยเหลือคุณในระหว่างการคลอดบุตร ทั้งนี้ การคลอดธรรมชาติเป็นประสบการณ์ที่ท้าทาย แต่ก็คุ้มค่า โดยการเตรียมตัวล่วงหน้า ปฏิบัติตามเคล็ดลับเหล่านี้ และขอการสนับสนุนจากบุคคลที่คุณไว้วางใจ คุณแม่มือใหม่ก็สามารถเพิ่มโอกาสในการคลอดธรรมชาติได้ง่ายขึ้นและราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ